สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับ
ไม่ซูมหน้าคนทำ
วันนี้เมนูพิเศษซอยจุครับ ซอยจุซอยจุ เดี๋ยวมาดูหน้าคนทำครับ วันนี้เรากำลังทำเป็นน้ำจิ้มนะแจ่วเพียขมๆซอยจุซอยจุอ่ะทักทาย เอฟ ซี หน่อยเสียเป็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เอามาดูมาดูมาเด้อมาเด้อมาเด้อนี่นี่นี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ผมขมผมขม
ขมขมขมตายบ่เอาเลียงเขาวางสิเฮ็ดเฮ็ดเราต้องกินให้เบิ้งเด้อ
ไม่เน้นข้าวบอกตอนแรกบอกไม่เน้นข้าว
เบก เฮ้
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตลองต้องลองนะต้องลอง
วิธีการสูตร หอมรวมมีไหมหอมรวม
มีเอ้ยเอ้ยลืม
หันหาหอมหอมนี่ครับนี่เพี้ยเพี้ยเราเนี่ยเราต้มสุกแล้วนะครับ โดยกูเกนวันนี้มีลาบไก่ด้วยครับ
ลาบไก่ฮะไก่บ้านครับ
อ่าลาบไก่บ้านนี่นี่แล้วก็ย่าง
หมูย่างไฟแรงไปนิดนะฮะไม่สวยไม่สวยเท่าไหร่
นี่ อ่ะลองชิมโชว์ เอฟ ซี หน่อยอ่า
นิดเดียวนิดเดียวฮะไม่ได้
อ่ะ นี่เดียวนะ
ไม่ค่อยทานไม่
เยอะไปเยอะไปนะ
อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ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 ลองลอง
ขออนุญาตขออนุญาตครับ
ไอ้เหี้ย
นี่เป็นไง
ต้องยกนิ้วด้วย
เป็นไงอืม
ผมกำลังดี
เออนี่ต้องอย่างนี้ ต้องขออภัยท่านที่ไม่ทานดิบนะครับ นี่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 ได้เนื้อมาหนึ่งโลซอยจุซอยจุ